อันนี้ วิธีเช็คโค้ดแอร์พานานะครับ Panasonic ขนาดเครื่องไม่ได้ฟ้องอะไร เพราะว่ายังไม่เกิดปัญหา อันนี้เปิดไป สามสิบ นาทีแล้วค่อยมีปัญหา อันนี้เราจะมาเช็คโค้ดที่รีโมท กดไปที่เช็ค ค้างไว้ จนมันขึ้น ลูกศร มาดูหน้าจอรีโมท กดค้างไว้ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง อ่ะ แสดงว่ากดไม่โดน เอาใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ กดไม่โดนอีกแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ประมาณห้าวิ ถ้ากดโดนนะ แล้วก็กดขึ้นลงตรงนี้ไปเรื่อยๆ อ่ะ กดขึ้นอย่างเดียวก็ได้ กดไปเรื่อยๆ อ่า ได้ยินไหม เอฟ เก้าห้า มันจะดัง เอฟ เก้าสี่ ไม่ดัง เอฟ เก้าห้า ดัง ทีนี้มันขึ้นฟ้องว่า เอฟ เก้าห้า เราก็มาดูข้างเครื่อง ข้างเครื่อง นี่ เห็น H ไม่มี เอฟ เก้าห้า เห็นไหม ตัวหนังสือแนวนอนไม่ได้ แนว เอฟ เก้าห้า บอกว่าอะไร ระบบป้องกันความร้อน ระบบป้องกันความดันสูงของ การระบาย ความร้อนชุด condensing ชุด condensing อยู่ที่ไหน นะ อยู่ข้างนอก ชุด condensing ตอนนี้เช็คเบื้องต้น กระแสอยู่ประมาณ เจ็ดจุดสอง แอมป์ เนมเพจบอกว่า กระแส กระแสสูงสุดกำลัง เจ็ดจุดศูนย์ แอมป์ อันนี้ แอร์เขาเพิ่งล้างไปนะครับ แต่ไม่ได้ล้างกับผมนะ อันนี้ ประเมินเบื้องต้นก่อน ระบายความร้อนไม่ได้ เพราะว่าล้างคอยร้อนไม่สะอาด นี้เดี๋ยวจะลองมาเช็คแผงดูก่อนว่า มันเป็นยังไงอ่ะลองสับเบรกเกอร์ก่อนอันนี้วิธีเช็คโค้ดก่อน เดี๋ยวจะลอง เช็คแผงเบื้องต้นก่อนนี่ เปิดไว้สักพักแอร์เริ่มกินกระแสอ้ามไปแล้วดับแล้ว <laughs> โอเคเดี๋ยวเช็คตรงคอยร้อนอีกทีแต่อันนี้วิธีเช็คเบื้องต้นรู้แล้วนะ สาเหตุคืออะไร โอเคครับไปต่อยอดกันอีกที